น่าสงสารจังเลยบ่หายกะยางเจ้าหน่อยแม่มาแม่เอากระโปะไปดง เออ
เออบ๊ายบาย
เออ โอ้พี่น้อง <laughs> คนเต็มรถหนึ่ง สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนยินดีเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่บ่ายโมงครึ่งพี่น้อง โอ้ อากาศบ้านเฮาร้อนหลายหลังสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้น้ำก็นั่งเล่นอยู่เถียงนา เถียงนาน่ะสาวพี่น้อง เถียงนาโซนหนึ่งก็มุงด้วยหญ้าเนาะ มุงด้วยหญ้าคานะคะพี่น้อง บรรยากาศอยู่หลังบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮากะ โอ้ยพี่น้องสิว่าจั่งใดเรือนน้ำน่ะร้อนเพราะว่าบ่มีต้นไม้เนาะ ช่วงนี้ก็ยังร้อนอยู่ยังบ่มีต้นไม้เดี๋ยวสิหาซื้อต้นมะม่วงมาปลูกอยู่พี่น้อง อากาศร้อนหลายหนีจากเรือนเจ้าของมานอนเล่นอยู่เถียงนาเฉยพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งเนาะโอ้ลมเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย ความร้อนสภาพอากาศมื้อนี้ก็ประมาณพู้นแหละสามสิบแปดสามสิบเก้าองศาพู้นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ หมกม่วงก็มีพี่น้องเต็มต้นเนาะอยากกินก็กินได้บ่ต้องซื้อพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮาขอเอาก็ได้กินแล้วเนาะ อยู่นาข้อยก็มีกันพี่น้องอยู่สวนลุ่มพู้นเนาะเถียงพ่อคำเกิดอันนี้เป็นของน้าสาวเนาะพี่น้องกินได้คือกันนะคะบ่ได้หวงดอกมีหลายพี่น้อง โอ้เย็นอยู่ดีพี่น้องอยู่เถียงนาลมพัดว่อยๆเนาะ นี่เถียงนาเพิ่นก็ได้ พี่น้องสภาพในเถียงนา <laughs> ฝั่งนี้ก็มุงด้วยสังกะสีเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นผ้าแม่เหียโอ้เถียงนี่ก็หลายปีเด้อพี่น้อง หลายปีหลาย ประมาณบ่ายสองครึ่งสิไปส่งเอื้อยพี่น้องเอ้ย เอื้อยกับพี่อ้ายเนาะเพิ่นสิเดินทางกลับไปไทย เพิ่นสิไปหาเงินอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากเพิ่นกลับมาอยู่บ้านได้ประมาณ สี่เดือนเนาะ เพิ่นก็มีลูกสองคนพี่น้องเรือนเพิ่นก็อยู่ทางพู้นเนาะ เป็นเอื้อยคิงๆนี่แหละพี่น้องเอื้อยคิงๆนี่แหละเนาะ เพิ่นก็ลำบากเพิ่นบ่มีเงินมีคำพี่น้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าสองคนเรือนชานก็บ่ทันได้แล้วก็เลยสิกลับไปสู้งานต่ออยู่เมืองไทยเนาะพี่น้อง อ่าเพิ่นสิไปสองผัวเมียเพิ่นเนาะ ประมาณบ่ายสองพู้นแหละ น้ำสิออกไปส่งเพิ่นอยู่ปากทางเนาะ เพิ่นสินั่งรถสายทางเข้าไปสวรรค์พี่น้องไปคิวรถ เพื่อต่อรถไปที่ฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้อง เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วชื่นใจอยู่บ่น้อพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆเด้อทุกคนบ่มีการปรุงแต่งหยังทั้งนั้นเนาะธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ พี่น้องแม่ทองสาแม่ทองสา ตากแดดบ่ร้อนบ่น้อบ่ใส่กุ๊บแหน่เพิ่นหาหมากม่วงพี่น้องหาเพียเพิ่นสิเอาหมากม่วงไปฝากลูกฝากเต้าเพิ่นอยู่กรุงเทพพี่น้อง ของฝากก็บ่ได้มีหยังหลายดอก ทางนั้นก็ย้านหนักแหน่อ้ายจ่มอยากกินบักม่วงอยู่บ้านเราว่าซั้นแม่ก็ไปเอาอยู่เถียงลูกพู้นเด้พี่น้องพู้นบ่ได้บอกข้อยไปเดะเพิ่นลักไปข้อยบ่รู้ซ้ำเบิ่งตากแข่งแดดสิฝากเมือไทยพู้นนะคะพี่น้องบักม่วงบักม่วงอยู่บ้านเราแซ่บเด้อแซ่บกว่าอยู่เมืองไทยเด้พี่น้องเด้ลูกสาวเส้นลูกเส้นดีแหน่แม่สิไปหาเงินอยู่เมืองไทยแหน่ให้แม่ไปหาเงินอยู่เมืองไทยอยู่บ่เออไปหาเงินซื้อนมให้เจ้าบ่บ่ให้พ่อไปนำบ่ลูกเพิ่นสองคนเด้พู้นน่ะรถแก่ขี้ดินสองคันอู้ไงกลุ่มๆพี่น้องเขาเจ้าแก่ไปบ้านห้วยเพิ่นเด้นี่
เอาลูกอ่ะอ่ะอ่ะคุณย่าเอาเอ้ยอ่ะกูนะเอาชื่อขนมชื่อขนมเด้อไปเอาเอาไปไปโรงเรียนเด้อ
บ่คิดฮอดแม่บ่แม่ไปเมืองไทยนะ
อันนี้
บ่คิดฮอด
แล้วส่งอีแม่
<laughs>
เลี้ยงหลานเนาะ
อันนี้ก็คือกัน
ให้ได้ไปซื้อขนมให้หลาน
อันนี้ก็คือกัน
อืม
บอกพี่น้อง เอฟ ซี แหน่
ไปหาเงินเมืองไทยกันเด้อพี่น้อง
เอาไป
หาเงินเด้อพี่น้องเอ้ย
เงินจ้างทางเงินจ้างทางเนี่ย
เงินจ้างทางเพิ่นบาดนี้
เอาไว้เอ้ยมันพูดเอาไว้เอ้ยฉันดีกันตาซึม
แช่เบิ่งดู
มามามาเดี๋ยวมาหอมแก้มนะ
ให้แม่หอมนะ
อื
โอ
ม้
ย
หอมอีก
หอมแม่หอมแม่แหน่หอมแม่แหน่
หอมแม่หอมแม่
โอ้ยจะมาจบแต่ร้านไผน้ออยู่นำหลานสาวแล้วบัดนี้พี่น้องอยู่กับน้าสาวอยู่กับแม่คุณพ่อกับแม่สิไปกรุงเทพแล้ว
อย่าว่าอะไร
เบิ่งแม่หายดูค่ะเบิ่งแม่หายดู
บ่ได้ให้
น่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำตาเส้นดีดู เบิ่งน้ำตาเส้นดีดู ใช่ใช่ใช่ พี่ อุ้ยเส้นดีก็หายคือกันเบิ่งน้ำตาพานวย
ดูแลตัวเองเด้อ
ยังมันดีวะ
อย่าดื้อเด้อ นี่ เราก็ไปนี่
<laughs>
อ้าม เบิ่งน้องให้ลูกเด้อ
โอเค
เบิ่งน้องเด้ออย่าให้น้องตกเงินตกซ่านเด้อ
ไปอีกจักปีหนึ่งจังมาไปพอดีเส้นดีเป็นสาว
โอ้ย บ่ เลือ บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังได ก็ในใจก็อยากดูโดนๆเลยเนาะ
เออ
นี่ผมก็ได้นะมา
ใส่กระโปรงกระเป๋าอ่ะ อันนี้ อันนี้ คนละกระเป๋าก็ก็อันนั้นบ่
โกกแม่เนาะ สภาพ
บ้านเด็กมีเด็กหน่อยพี่น้อง
เพื่อนบ่ได้เอามันก็แบบบ่สะอาดสะอาดคือก็ได้
อืม
นี่คือ
กระเป๋างามแห่งนี้ กระเป๋าไปอยู่ไหนนะยี่ห้อมียี่ห้อได้นี่นะ
ซื้อเองของของปลอม
เออ
ของปลอมเลยดอยตะเก้าเลย
เออ ข่อยก็สิได้ไปส่งเพิ่นอยู่ผุนศาลาพี่น้องน่ะลาดรถโอ้ยบ่น่ะลูกบ่นะ
โอ้ยจะดี โอ้แล้วรักแม่แล้ว
เออแม่มาผมกัน เฮ้ยคนหาเบียร์
จ้าจ้าจะสิไปจ้า
แม่มันมีเลย
อีหลาสิไปจ้า อีหลาเป็นจ้า ฮะ
เอาตัวลูกละบอล
จ้าสิไปนำแม่จ้าบ่
ไป ผมอยากลูก
ตาพานวยได้ซาเซนดิเพิ่นหายไปเจียมหยังอะไรน่ะนางมาออกมา
เออแม่มาผมใหม่
นางเป็นเพียงคือนางแดงบ่
แม่มาผมกันวะ ใหม่ ไว้มาถ่ายนะ
แม่กุน กระเป๋าเลยนะ ลูกหายน้ำมันนี่ น่าสงสารจังเลยบ่หายกะยางเจ้าหน่อยแม่มาแม่เอากระโปะไปดง
ไปซื้อขนมแม่ค่ะแม่ซื้อขนมนี่ แม่บ่ไปใช่ดอกแม่บ่ไปใช่ดอกแม่อยู่นี่แล้วลูก อ้าวก็บอกอยู่เด้ ก็บอกอยู่เด้ ชอบกับมือที่นี้อีกแล้ว อ่าโทษครับมาถ่ายถ่ายหูกันเลยนี่
เดทายหาอยู่เดี๋ยวนะ
อ่าถ่ายชงอยู่เลย
ทายอยู่เนี่ยนะ ยิ้ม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 
ดีลูกอ่ะ
ยิ้มยิ้ม <laughs> เพิ่นหายอยากให้แม่เพิ่นไป
ถ่ายหู
หนึ่งสอง
อันนี้เดี๋ยวถ่าย
หอมแก้มหอมแก้ม
อ่ะหอมแก้มแม่นี่เจ้าหอมแก้มแม่ดู
โอ้ยลูกก็มีแต่คนคักๆเจ้าแม่ก็มา
เอ้ยไผเบาแม่ทีนี้นะ ไปนี้ไปนี้ไปนี้แม่เขาไม่ซื้อขนมไข่เดียวแม่มากเลย อ่ะแม่คุณถ่ายอยู่เรื่องท่านบ้าเด้อ
ขี่รถนะมันมาฉันนี่ขี่รถนะมันมาเลย
เดี๋ยวไป
ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่จะไปซื้อขนมมันนี่ท้องไงถ่า
ไตโตน
มาเปียมาถ่ายหูปบ้าง
มา
มา เอามามามาถ่ายหูปดิ
ไอ อืม
ถ่ายหูปถ่ายหูปถ่ายหูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป อ้าร้านลูกเพิ่นก็ให้มาคนนี้นะน้ำตาคือออกหยด
เอามามามา ถ่ายหูปถ่ายหูป
<laughs>
ขี่รถจังไรพอผ่านกันมาให้ นี่มาถ่ายถ่ายถ่าย
เอาถ่ายให้อยู่เนี่ย เอาหนึ่งสอง ยิ้มยิ้มยิ้ม เออ ไปส่งก่อนมานี่
ขนม
เอานี้จากเวก่อน
เออพอคุณซื้อไปปีมันน่ะนั่งหาลูกไปเรื่องน้ำบ้านหาไป ไป ไปเฮ้ยไปเฮ้ยจะยางใส่เนี่ย
โอ้ หายน้ำแล้วท่านนี่ก็เสีย ไปไป
ไปไปชีวิตจับรถกับพระ
เด็กกระแจรถอ่ะ เด็กพี่น้องอ้าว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 ทางนี้ก็ได้เบิ่ง จะไม่สาดเด็กพี่น้องรถประจำทางมาแล้ว
อยู่ที่ศาลาบัดย่างสูงเนาะทุกคนเนาะพอกันอยู่ที่กทมเด้อทุกคน
อืมรถ
ตอนนี้ฉันกำลังจะเดินทาง
อ้าวก็จะมาจอดบ่ โอ้
เจ้าแกเครื่องเต็มอยู่
ก็จะมาจอดสำคัญอ่ะ พี่น้องเห็นบอกก็จะขี่รถสวนเล่นกันนะบ้านคอยเป็นแบบนี้ได้ขี่รถนะแซงกันแบบนี้แหละพี่น้อง แซงกันแบบนี้แหละถนนสองเลนแซงแถ่แซงมาเนาะ สอบแซงนะคนไทยคนลาว ขี่รถนี่ รถมาแล้วพี่น้อง
แม่งไปอยากอยู่จอดอ่ะ
จอดนี่สวรรค์เมืองส้นนี่ก็จะจอดอยู่แล้วไป เห็นไหมอู้คนเต็มรถหนึ่ง
งับงับ
ก็จะขึ้น
งับ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
เออบ๊ายบาย ใจเด้อ
เออโอ้พี่น้อง <laughs> คนเต็มรถหนึ่ง ป้าโถ สวรรค์เมืองส้นป้าพี่น้อง คนเต็มรถ ส่วนร้ายนะสิไปเมืองไทยเด้อเด้อพี่น้องเพราะว่ากระเป๋าเต็มเลย อ่าที่โถ โชคดีเดินทางปลอดภัยเด้อพี่เด้อ <laughs> ป้าคนเต็มรถ รถมาแต่เมืองส้นหมดเลยนี่พี่น้อง บายบาย หาเงินก็ให้ได้เงินเด้อวันนี้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่ไปส่งน้องอยู่ด่านมื้อนี้มาส่งเอื้อยอยู่ถ้าบ่จน ก็บ่ฮู้เนาะว่าความจนเป็นแนวใดพี่น้องมันเป็นแบบนี้ได้ความจนนะ ความจนเฮ็ดให้เราจากคนที่ฮักไปเนาะทุกคน ต้องไปดิ้นรนนะคะต้องไปหาเงินหาทองอยู่เมืองไทยพุ่นแหละพี่น้อง กลับมาเพิ่นก็บ่ได้ให้แล้วสาวแซนดี้นะพี่น้องเอ้ย พอดีมีรถอัน อันนี้ดินก็จะมาถมดินบอนที่คนไทยก็จะซื้อไกลๆกับเฮาเนาะพี่น้องเนาะม่วนบ่ม่วนบ่ ม่วนบ่ เออเพิ่นว่า จักความได้พี่น้องแซนดี้นี่ ประมาณนี้เด้อแซนดี้ก็หาย ดีขึ้นแล้วบ่ได้หายแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเห็นนี่ บ่หายแล้วเห็นรถมาส่งดิน เทิงปูนาเทิงแซนดี้บัดนี้ก็ก้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยสิเอา หน้าที่เฮาก็ซอยเพิ่นได้ส่ำนี้เนาะเฮาก็ซอยเอื้อยซอย อันนั้นพี่น้องเฮาได้ส่ำนี้เด้อพี่น้องก็คือดูแลลูกเพิ่นแทนเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นไปหาเงิน
มาแล้ว
โอ้ย่านนี้ย่านนี้ย่านนี้ พุ่นนะ
โยโยยยโยย
อืม โอ้ นี่ไปแล้ว
มาแล้วขนาด
อันนี้เป็นดินของคนไทยเด้อพี่น้องเด้อที่จะซื้อไว้เนาะ ซื้อไว้ก็จะมีเมียเป็นคนลาวนะ ถามว่าเป็นคนไทยนี่บ่มีปัญญาซื้อได้นี่เพราะว่าราคาแพงเด้อพี่น้อง บ่กว้างนะดินนะบ่หลายปานใดตั้งแสนปลายเนาะเกือบแสนห้า อยู่ติดกับดินข่อยแหละพี่น้องเอ้ย
โย
โยโยโย่ใช่ใช่
โยโยโย
หอมน้องอยู่หอมน้องแป้งน้องแน่
เอาจับ
อายกับน้องเลยนี่
เย่เย่ เย่เย่ เย่ไล่เย่เย่ ไอ้ต้องดีซ่าเนี่ยท้องใจ ใจใจ
ฮ้อนเด้ฮ้อนแดดเด้ปะเขาห่มปะพาน้องเขาห่มปะ บ๊ายบายพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพบกันใหม่คลิปหน้าฮ้อนหลายพาร้านเขาห่มก่อน ไปเด้อไปไปไป เขาห่มปะ